สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง สองสามแปด Gamer อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Friday Night Funkin' นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ผมเล่น ผมก็มาเพิ่งหัดเล่นนี่แหละครับ เพิ่งโหลดมา เอาละเอาโหมด Easy ก็แล้วกันแบบ Tutorial มาดูเลยครับ ผมจะโดนเชือดแล้ว เกมนี้เป็นเกมที่ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะแบบเนี้ย มีปมตั้งแต่สมัยเกม Audition น่ะที่เป็นเกมเต้นแล้วก็กดลูกศรคล้ายๆกัน แบบว่ามันไม่ใช่แนวของชายเลยอะแต่เพื่อนเล่นกันเยอะ เราก็ต้องเล่นตามเพื่อนอะอ่ะอันนี้กดผิดนะ ซ้าย ขวา E R ออฟดาวอัพดาว left R E O O พูดไงเนี่ยเฮ้ยดื้อดื้อลาตอนนี้ก็ดูเหมือนสถานการณ์จะปกติทุกอย่างเลยนะครับ ก็ยังชิวๆอยู่นะ ดื้อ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 โอ้โหรอบนี้น่าจะชนะใสๆนะฮ่าฮ่าน้องสาวใครชนะ ใครแพ้ต้องยอมมาเป็นแฟนฝ่ายตรงข้ามเฮ้ยเปลี่ยนโหมดนะเอาเป็น week สองอาทิตย์ที่สองเอาแบบ easy ก่อนแล้วกันนะ ไม่งั้นเดี๋ยวโดนเชือดเฮ้ยมาแล้วครับ เจอกับใครครับเนี่ย โอ้โหกดไม่ทัน คอมแข็งนิดหน่อยครับเมื่อกี้โอโอโออีโอโอโออีโอมาร้องเพลงแข่งกันหน่อยเร็วแรปครับ เป็นไงล่ะ ร้องเสร็จมีการชูสองนิ้วให้ด้วยนะอีโอมาสองนิ้วครับสองนิ้วสุดท้ายโอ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 เฮ้ยอีอาอืออาเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะตาโอดาอุ้ยเสียงยาวเสียงยาวเสียงสูงอาตาดีดา ตืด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 ชูสองนิ้วหล่อๆ เอาแล้วทำไมมันดึกค้างไปอย่างนี้ครับเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเอ้าเฮ้ย อ่าแมตช์สองอ่ะเหรออุ้ย เอามามาสู้กัน ปีตือปูตัด อุ้ยโคตรเร็วเลยอะจะทันไหมเนี่ยตีดีตัด มามาแลบสายฟ้าใส่กันมาตัดโตโตตัดตัด ตีตูตูตัด ตัดอุ้ยมีแค่นี้เหรอครับมาทำอะไรผมไม่ได้เลยความเร็วแค่นี้ตัดตูตัดตัดตัดโตโต มาครับเปิดอันติมาเลยตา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  ตาได้เตตาตาอุ้ยแฟบอุ้ยหน้ามืดเลยเจอฟ้าตา ดูเกตพลังครับผมเขียวเต็มระบบเลย ฮ่าฮ่า มาลุงมีแรงแค่นี้เหรอลุง ตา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 โอ้เป็นไงล่ะครับ อุ้ยอุ้ย ตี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 ตาอุ้ยอุ้ยอุ้ยตีตี อุ้ยแล้วดูเกรดคะแนนครับโอ้โหเขียวแบบสวยงามเลยอ่ะเขียวเต็มหลอดเลยผมเป็นคนชนะแบบไฟไฟเอ้า มีแมตช์สามด้วย อุ้ยโดนเชือดแน่เลยเพลงแบบนี้ผมว่า ตายคักๆโอ้ยตายแน่นอน ไม่นะ โอ้โห ตัด ตัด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 ยังสู้อะยังสู้ครับ ตัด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  ตาตา ตาตา ตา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  อุ้ยมาลุงมาลุงโจผมหน่อย ตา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  ตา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  ตาตา ตาติดโอ้ยเกือบไม่รอดครับเกือบไม่รอดโอ้ย ผมตอนนี้นิ้วกลายเป็นอ่า ปลาหมึกไปเรียบร้อยแล้วครับ มา นิ้วแบบรวดเร็วอะ ว่องไวยิ่งกว่า สามร้อยจี อะ นี่เป็นไงล่ะลุงสู้ผมได้ไหม ขนาดเพลงเร็วยังเขียวเลยนะครับเนี่ย เฮ้ยแล้วเพลงก็จบลงแล้วครับโอ้โหผมเป็นฝ่ายชนะไปอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ ช่อง สองสามแปด Gamer ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับหากดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับและก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับสำหรับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ